ทีมบางบานครับ วันนี้เสื้อสวยครับวันนี้ครับ สนับสนุนโดย กองเจริญนะครับ นี่เรามีโค้ชมาจาก โรงเรียนบางบาน ครับอาจารย์ อาจารย์นัทครูนัทโค้ชของ น้องๆเด็กนักเรียนนะครับ นี่ครับ
ครับวิ่งเลยครับถูกต้องครับ
สีสวยครับ
เรื่องของการทำเล่นเล่นกับเพื่อนหนึ่งสองครับ
ประมาณนี้ครับ ทีมต้องมีรูปแบบการซ้อมการเล่นครับ โอ้สนามเขามาตรฐานครับ ฝั่งนู้นสภ.ป่าโมกครับสภ.ป่าโมก มายังไม่ครบเลย <laughs> บรรยากาศอัศจรรย์ดีครับอัศจรรย์ดีสภ.ป่าโมกเนาะ อ่า ป่าโมกครับ ตอนนี้บางบานครับบางบาน อ่า บางบานปีนี้ชุดสวย <laughs> เฮ้ย หัวหน้าทีม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ อ่านัก นักฟุตบอลเรานักฟุตบอลเราโอเค เริ่มมอบให้โค้ชนะครับเดี๋ยวช่วงเอ่อ ก่อนเลิกหลังเลิกเดี๋ยวมีอันนี้ให้นิดหน่อย <laughs> โอเคครับครูครับ เอ่อ ประมาณนี้ครับ เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าเข้มแข็งหน่อย แหม <laughs> มีความรู้สึกไงครับ ฮะ ไม่ไม่ได้มาเป๊กหนึ่งเหรอฮะ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้อง